มงคล38บทที่15ให้ทาน การให้ทานคือการให้หรือแบ่งปันสิ่งของแรงกายหรือความรู้แก่ผู้อื่นด้วยความเต็มใจและไม่หวังผลตอบแทน เป็นการทำบุญอย่างหนึ่งในหลายศาสนาและวัฒนธรรม โดยเฉพาะในพุทธศาสนาซึ่งถือว่าการให้ทานเป็นหนึ่งในวิธีสร้างบุญกุศลและฝึกฝนจิตใจให้ปล่อยจากความตระหนี่ ลักษณะขององค์การให้ทานที่ดีหนึ่งให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่หวังผลตอบแทนหรือชื่อเสียง2ให้สิ่งที่มีประโยชน์สิ่งของหรือความช่วยเหลือที่ผู้รับต้องการ3ให้ในเวลาที่เหมาะสมช่วยเหลือเมื่อจำเป็น4ไม่ดูถูกผู้รับให้ด้วยความเคารพและเมตตา ประเภทขององค์การให้ทาน1อามิสทานให้สิ่งของเช่นอาหารเครื่องนุ่งห่ม2วิทยาทานให้ความรู้หรือการสอน3อภัยทานให้อภัยหรือละเว้นการทำร้าย4ธรรมทานให้คำสอนหรือหลักธรรม ประโยชน์ขององค์การให้ทาน1สร้างบุญกุศลเชื่อว่าได้บุญในศาสนาพุทธ2ฝึกจิตใจลดความตระหนี่และเห็นคุณค่าขององค์การแบ่งปัน3สร้างสังคมที่ดีช่วยลดความเหลื่อมล้ำและสร้างความสัมพันธ์ที่ดี การให้ทานจึงไม่เพียงช่วยผู้อื่นแต่ยังช่วยพัฒนาจิตใจและสร้างสังคมที่ดีอีกด้วย ระดับการให้ทานในพุทธศาสนา ในพุทธศาสนาการให้ทาน การให้หรือการบริจาค ถือเป็นการปฏิบัติที่สำคัญและมีระดับความสำคัญต่างกันไปตามเจตนาและวัตถุประสงค์ขององค์การให้ทาน โดยสามารถแบ่งระดับการให้ทานได้ดังนี้ 1. ทานระดับต่ำ อามิสทาน เป็นการให้วัตถุสิ่งของเช่นอาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคหรือสิ่งของจำเป็นอื่นๆแก่ผู้ที่ต้องการเจตนาอาจยังไม่บริสุทธิ์เต็มที่ เช่นให้เพื่อหวังผลตอบแทนหรือชื่อเสียงแม้เป็นระดับต่ำแต่ก็เป็นพื้นฐานสำคัญขององค์การสร้างบุญกุศล 2. ทานระดับกลาง ธรรมทาน เป็นการให้ความรู้หรือคำสอนที่เป็นประโยชน์ เช่นการสอนธรรมะการให้คำแนะนำที่ดีถือว่ามีค่ามากกว่าการให้วัตถุ เพราะช่วยให้ผู้รับมีปัญญาและเข้าใจชีวิตมากขึ้นเจตนาควรเป็นไปเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นอย่างแท้จริง 3. ทานระดับสูง อภัยทาน เป็นการให้อภัยไม่ผูกพยาบาทหรือไม่ทำร้ายผู้อื่นทั้งทางกายและใจถือเป็นการให้ทานที่ยากและมีค่ามาก เพราะต้องใช้ความอดทนและเมตตาอย่างสูงช่วยให้จิตใจของผู้ให้และผู้รับสงบสุข 4. ทานสูงสุด วิริยะทาน เป็นการให้ความเพียรพยายามช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความเสียสละอย่างเต็มที่เช่นการช่วยเหลือสังคมการทำงานเพื่อส่วนรวมโดยไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวถือเป็นการให้ทานที่สร้างบุญกุศลมากที่สุด หลักสำคัญในการให้ทานเจตนาบริสุทธิ์ การให้ทานควรทำด้วยความตั้งใจที่ดี ไม่หวังผลตอบแทนให้ด้วยความเคารพ ไม่ดูถูกผู้รับและให้ด้วยความเต็มใจให้สิ่งที่มีประโยชน์ สิ่งที่ให้ควรเป็นสิ่งจำเป็นและมีประโยชน์ต่อผู้รับ การให้ทานในพุทธศาสนามุ่งเน้นการพัฒนาจิตใจของผู้ให้ ช่วยลดความเห็นแก่ตัวและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในสังคม โทษของความตระหนี่ โทษของความตระหนี่หรือความเหนียวแน่นในการใช้ทรัพยากรเกินความจำเป็นมีหลายประการ ดังนี้ 1. เสียโอกาส การตระหนี่อาจทำให้คุณพลาดโอกาสที่ดีในชีวิต เช่นการลงทุนในธุรกิจใหม่หรือการพัฒนาตนเอง เพราะกลัวเสียเงินหรือทรัพยากร 2. เสียความสัมพันธ์ การตระหนี่อาจทำให้ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างเสียหาย เพราะคนอาจมองว่าคุณเห็นแก่ตัวหรือไม่ยอมแบ่งปัน 3. สุขภาพจิตไม่ดี การหมกมุ่นกับการประหยัดเกินไปอาจทำให้เกิดความเครียดและวิตกกังวล ซึ่งส่งผลต่อสุขภาพจิต 4. เสียภาพลักษณ์ การตระหนี่อาจทำให้คนอื่นมองคุณในแง่ลบ และอาจทำให้คุณเสียโอกาสในการทำงานหรือการเข้าสังคม 5. ชีวิตไม่มีความสุข การตระหนี่อาจทำให้คุณไม่สามารถใช้ชีวิตอย่างเต็มที่และมีความสุข เพราะคุณอาจกลัวที่จะใช้เงินหรือทรัพยากรในสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข 6. เสียโอกาสในการช่วยเหลือผู้อื่น การตระหนี่อาจทำให้คุณไม่ยอมช่วยเหลือผู้อื่นในยามจำเป็น ซึ่งอาจทำให้คุณเสียโอกาสในการสร้างความดีและความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น 7. เสียโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต การตระหนี่อาจทำให้คุณไม่ยอมลงทุนในตัวเอง เช่นการเรียนรู้อะไรใหม่ๆ หรือการพัฒนาทักษะ ซึ่งอาจทำให้คุณเสียโอกาสในการเติบโตทั้งทางอาชีพและชีวิตส่วนตัว ดังนั้นการรู้จักใช้ทรัพยากรอย่างเหมาะสมและไม่ตระหนี่เกินไปจะช่วยให้คุณมีชีวิตที่สมดุลและมีความสุขมากขึ้น